เป็นเรื่องงามยามดีมากเลยนะครับ ที่จะมาเปิดรายการใหม่นั่นก็คือเกมบ้านเพื่อน เป็นรายการที่จะนำแขกรับเชิญเนี่ย มาร่วมสนุกกันรายการ แล้วก็ มานั่งเล่นเกมต่างๆ feel เหมือนกับคุณไปนอนบ้านเพื่อนนั่นแหละมาปาร์ตี้กันบ้านเพื่อน joy ๆกัน โดย EP แรกของเราวันนี้นะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากสามสาวสุดแซ่บสุดสวยสุด cute ของพวกเรา เราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันดีกว่านะครับผมไหนแต่ละคนเป็นใครกันบ้างลูกเต้าเหล่าใครแนะนำตัวสิ
สวัสดีค่ะปุ่นค่ะ
โอ้ยเสื้อชมพูน่ารักเชียว
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
แหมแม่สาวชุดนอน
สวัสดีค่ะ ปิ้นคนสวยค่ะ
เฮ้ยบอกแล้วว่าแซ่บแหม รู้ไหมว่าวันนี้มีเกมอะไรกันบ้าง
ไม่รู้
ไม่รู้เลยใช่ไหมโอ้โห เหมือนเข้าสคริปต์ให้ขอบคุณมาก งั้นแต่ละคนไม่รู้ว่ามีเกมอะไร แต่คุณผู้ดูเนี่ยจะได้รู้แล้วว่ามีเกมอะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราไปดูกติกาเกมกันเลยครับ
กติกาเกมคำต้องเชื่อม ผู้เล่นคนแรกจะกำหนดคำนามมาหนึ่งคำ แล้วคนต่อไปจะต้องพูดคำนามที่เชื่อมต่อกัน หรือสอดคล้องกับคนก่อนหน้า หากคิดเกิน 5 วินาที หรือพูดคำซ้ำกับคนก่อนหน้า หรือพูดคำที่ไม่ใช่คำนาม ผู้เล่นคนนั้นจะตกรอบทันที และ challenge หากผู้เล่นคิดว่าคำที่คนก่อนหน้าพูดไม่สอดคล้องกัน สามารถยกมือขอ challenge ได้ และผู้แพ้ในแต่ละรอบจะมีบทลงโทษนั่นเอง
ทราบกติกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แน่นอนครับว่าเกมคำต้องเชื่อมเนี่ยเราได้มาจากยกกำลังกับเทพลีลาเป็นเครดิตนะครับผม แต่เราว่า เล่นกัน3คนมันก็
มันเหงาอ่ะ
มันจะเหงาไหม
เหงา
เราไปชวนเพื่อนบ้านมาเล่นไหม
ได้
มีเก้าอี้อยู่แล้วเหมือนว่าเตรียมเซตมาเลย เราขอเชิญเพื่อนบ้านที่น่ารักของเรานะครับ Mosquito Gang เข้ามาเลยครับ เรามาที่คนแรกกันดีกว่าชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวโอ๊ตยศธรนะคะ จากรายการ Mosquito คืน Mosquito Night ลืมรายการตัวเองละ Mosquito Night คืนนี้ต้องรอด วันนี้มาเยี่ยมเยือนเพื่อนบ้านค่ะ
อีกคนนึงล่ะเสื้อเขียวเนี่ยชื่ออะไรสิ
ชื่อลิฟครับ มาจาก Mosquito Night คืนนี้ต้องรอดครับ
เฮ้ย ทั้งคู่เนี่ยเล่นกันเป็นหรือเปล่าคำต้องเชื่อม
สบายมากค่ะ
เฮ้ยแต่รู้ใช่ไหมว่าถ้าแพ้เนี่ยมีบทลงโทษนะ
ไม่กลัวค่ะเพราะไม่แพ้อยู่แล้ว
เฮ้ยเขาขิงกันขนาดนี้พวกคุณมีอะไรไปสู้เขาไหมล่ะครับเนี่ย
มี
มี
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มจากนี่คนแรกสุดสวยของเรา พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โอเค มางั้นเต้นขอ คำนามหนึ่งคำครับ
ต้นไม้
ดิน
บ้าน
ย่า
ยาย
ยุ่ง
แมลง
สอง สาม
ยุง
เฮ้ยเรียบร้อย แตนแต่แดนแต่แดนแต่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 
จี๊ดจ๊าด
เอาหล่นไปแล้วอ่ะ
อ่ะ อร่อยเลิศเชื่อไหม
หวานใช่ไหมฮะ
แก้วหมดแก้ว
หมดแก้ว
การใจอึบเดียว เฮ้ยอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
หมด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 
สุดยอดบ้าบอที่สุด แล้วเราไปต่อกันเลยนะเรามาต่อที่ปิ้นขอคำนามหนึ่งคำครับ
อาคารเรียน
มหาวิทยาลัย
โรงเรียน
โรงเรียนซ้ำครับ
นี่ไงได้
คอแห้งแหละ
ไม่อยากกิน
อยากกินอ๋อโอเคงั้นน้ำมะนาวสดครับสดแหละเชื่อป่ะ
เริ่มเครียดแล้วเริ่มเครียดแล้ว
อืมหวานเจี๊ยบ
ชื่นใจปะ
กั้นใจแล้วปุ๊บ
กินไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นพิธีกรเราเว้นสิทธิ์ไว้ให้แขกรับเชิญ
อืม
มันยังติดปากอยู่เลยอะ
จริงๆเนี่ยอันเนี้ยไม่เรียกว่าบทลงโทษนะ อันนี้เขาเรียกว่ารางวัลสำหรับผู้แพ้ เหลืออยู่3คนแล้วนะรอบแรกมางั้นต่อนะเจแปนขอคำนามหนึ่งคำครับ
ดวงอาทิตย์
พระจันทร์
ระบบสุริยะ
ขาตั้ง
ไฟ
แสง
ดวงดาว
ดวงซ้ำครับ
หวาน
หวานเจี๊ยบ
หวาน
เจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
มอบสำหรับผู้แพ้ครับผมเป็นของสมน้ำหน้าคุณ
โหแล้วเป็นแล้วในวะ
อร่อย
ไปกัดไงไปกัด
จะได้หายวิตามิน
สองแผลค่ะ
เป็นแล้วหาย
หมด
กั้นใจทีเดียววิตามิน
หมดแก้วเลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงคืนนี้อีกยาว
หมดแก้ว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 
เก่งมากคุณลำยอง
อันนี้มันน้ำมะนาวค่ะไม่ใช่ยาดอง
มา เราจะมาเริ่มที่ปิ้นกันนะครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
นักร้อง
ศิลปิน
แฟนเพลง
หนึ่ง
support
หนึ่ง สอง สาม
บ้านเบส
หนึ่ง สอง
สถานที่
หนึ่ง สอง
ฟู้ดทรัค
อาหาร
อาหารครับเรียบร้อยโอ้โหผมเพิ่งรู้เนี่ยว่า Mosquito Night นี่ก็ ไม่เท่าไหร่นี่ <laughs> หยอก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 แหมเวลากินเลยดิ
มัน
มันอร่อย
โอเค
คั้นให้กับมือ นิดเดียวนิดเดียว
เล็กน้อย
มันกั้นใจกั้นใจ เราชอบเปรี้ยวอยู่แล้วนี่
แล้วก็
ยังเข็ดฟันอยู่เลยอะ
ปินด้วยค่ะบ้านเบสกับบ้านค่ะ
อ้าว
อ้าวงั้นก็แปลว่า
บ้าน
ไม่มีใครชนะ
ไม่แล้ว ตั้งแต่ต้นก่อนลีฟใช่ไหมอ้าวงั้นก็แปลว่าผู้ชนะก็คือลีฟอ่ะอ้าวแล้วลีฟกินไปแล้ว
อ้าว แล้วไอ้
เอ้า
เจ็บปวดอ่ะ
แล้วที่เชื่อเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ก็ดีพลิก วอร์มเราเป็น
อ๋อ
เดี๋ยว
มันคือเรา warm คอเรา warm คอ
ต้องถามว่าอันนี้แกล้งลูกทีมฉันหรือเปล่า
ไม่มีพวกเราใส่ซื่อบริสุทธิ์ครับผม
อ๋อโอเคบริ
ไม่ มีเคยแกล้งอะไรเลย
โอเค
ปินสู้ๆ
ส่ง
แบบได้กิน
โดยเราจะมาเริ่มรอบที่2กันนะครับโดยที่คนที่เป็นผู้ชนะตาที่แล้วจะเป็นคนเริ่มและวนไปทางนี้นะ ขอคำนามหนึ่งคำครับ
แบรนด์เนม
กระเป๋า
ถุงผ้า
รองเท้า
เสื้อขาว
หนึ่ง สอง
กางเกง
เข็มขัด
หนึ่ง
เอว
น่อง
สะโพก
อวัยวะ
ปาก
หน้า
แขน
ตา
ผม
หนึ่ง สอง สาม
เล็บ
นิ้ว
ซาลอน
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
challenge ค่ะ
เฮ้ย challenge เลย ยังไงสิ
นิ้วกับชาลอนเกิดอะไรคะ
นิ้วก็
ซื้อใจคนอื่นครับผมไม่เกี่ยวผมไม่มีสิทธิ์โหวตคุณซื้อใจคนอื่นเลย
อ้าวเราเวลาเราไปทำเล็บเนี้ยเราก็เข้าร้านซาลอนไง
ชาลอน
มันก็ทำผมปะมันก็รวมอยู่ในการแต่งกายมันก็ไม่มีไง แต่มันก็มีไง
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ <laughs> ผมคิดว่าคน
อ่าว่าฉันว่าอันนี้น่าจะได้นะเพราะซาลอนเสริมสวยส่วนใหญ่ต่างจังหวัดทำผมทำเล็บด้วยนะ
ใช่มันคือความเสริมสวย
อุ๊ยความเห็น
เออ
ไง
คุณดีนะ
เอาก็สู้สู้สู้
เออ ฉันเติบโตมาจากร้านเสริมสวย
ซื้อใจให้ได้นะ ซื้อใจให้ได้
ดีพลิกหรือเปล่า
แต่มันก็แยกกันไงเล็บกับชาลอนอะหมายถึงแบบบางอัน
อ่ะอีกอย่างหนึ่งคือทำผมใช่ไหมใช่เล็บเหมือนสระผมก็เกาหัวไง
ส่วนมากมันไม่มีอะ
ไม่รู้ เรามาเริ่มโหวตกันเล้ยดีกว่านะโดย
โอ นี่ฉันช่วยใช่ไหมเนี่ย
คนที่โหวตเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่กูแพ้นี่นะ
โดยคนที่โหวตเนี่ยจะมีข้าวโอ๊ตมีปิ้นแล้วก็ชาลีฟนะ
อ่า
ทั้ง3คนนี้ใครคิดว่าเล็บกับซาลอน เชื่อมกันนะครับยกมือขึ้น คดีพลิกงั้น challenge นี้เป็นโมฆะ ฟิล์มแพ้ไป
ที่หนึ่งแล้วอ่ะ
เออ
ไหน
สงสารจังสงสารจัง
แต่ไม่ใช่ทีมฉันนี่นะ
เฮ้ยตอน เก่งมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มกันที่ปุ่นนะเพราะว่าฟิล์มเป็นคน challenge เราจะมาเริ่มที่ปุ่นนะ ขอคำนามหนึ่งคำครับ
พยาบาล
หมอ
ห้องดับจิต
คนไข้
ศพ
ยา
ยากับพยาบาล
ยา
พยา
พยายา
ก็
ก็ยากับพยาบาล
ยาเหมือนกัน
มันคนออกเสียงคนละออก
แต่ว่า
ซ้ำมัน
สาม
มันออกเสียง
ซ้ำ
ตัวสะกด
มัน
ไม่เหมือนกัน
เดียวกันนะ
ซ้ำ
ไม่ใช่หรอ มันออกเสียงไม่เหมือนกันไม่ใช่
และนี่คือแบงค์ไปแล้วไง อันนี้คือแบบช็อกไปแล้วไง
โอ้ ไอเราก็ไม่เก่งภาษาไทยซะด้วย <laughs> ทีนี้ก็ว่าอุดเลย
รู้สึกมันเพิ่มจาก
มันไม่เพิ่มมันไม่เพิ่ม แล้วเข็ดฟันแทน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอ้ย
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอ้โห เราจะมาเริ่มกันที่ชาลีฟไปปิ้นแล้วก็ปุ่นนะเฮ้ยสามคนนี้อีกแล้วนี่ ขอคำนามหนึ่งคำครับ
ทะเล
ทราย
หนึ่ง
ฟ้าคาม
นก
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ซ้ำปะ
นั่นรอบที่แล้วลูก
อ่ะเหรอ
ตายเลยค่ะ
ตายคำแรกที่เอ่ยมา
ตายเลย
ดู
จำไม่ได้เหรอคะรอบไหน
อีกแล้วอ่ะ
ขอแห้งก็ไม่บอก เดี๋ยวเลย เดี๋ยว
เหมือนมันเยอะกว่านี้นะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ใครมันคิดจะกินน้ำมะนาวโอ๊ย
เฮ้ยเก่งมาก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 
ว้าวุ่นเลยนึกคำไม่ออกแล้วอะ
ตอนนี้เหลือสองคนนะดูซิใครจะได้ดื่มน้ำมะนาวเรามาเริ่มคำนามคำแรกกันเลยครับขอคำนามหนึ่งคำครับ
น้ำมะนาว
มะขาม
ห้ามะนาวกับ
มะนาวกับมะขาม
แน่นอน
ไม่กินอีกเหรอ
ผู้ชนะรอบที่สองก็คือชาลีเหมือนเดิม อ่ะ
ชาลีไม่อยาก
ปิ้น จะเหมือนฉันแล้วแหละ
โอ้ย
เลยเดือนนึง
เดือนหนึ่ง
เรามาเริ่มตาที่3กันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มที่ผู้ชนะของเราแล้ววนไปเข้าโอ๊ต ญี่ปุ่น ฟิล์มแล้วก็ปินนะเพราะฉะนั้นขอคำนามหนึ่งคำครับ
นาฬิกา
ตาย
ทะเล
ภูเขา
ต้นไม้
ธรรมชาติ
น้
ดิน
หญ้า
ลำธาร
หนึ่ง
ป่า
ำหิมพานต์
มะม่วง
ต้นไม้
ต้นไม้ซ้ำต้นไม้พูดไปแล้วโอ้โห
ต้นไม้พูดไปแล้ว
เก่งจังเลยสามรอบเลยนะ
โอ้น้องหนู
ไอ้ทรงนี้น่าจะหิว
น่าจะชอบ
คอแห้ง
หนึ่งสอง
หวาน อ่ะอู้อ้าว
เก่งมากเก่งมาก
ตายแล้วหนึ่ง
โอ้โห มาเรามาเริ่มกันต่อที่ปินนะขอคำนามหนึ่งคำครับ
อาจารย์
นักศึกษา
คุณครู
หนึ่ง สอง
ผู้ชาย
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่
ความ อ่อนแอ
เข้มแข็ง
เข้มแข็งเป็นกิริยาครับ เอาแต่คำนามสิ
โอ้โห
เดี๋ยวนะ เหมือนเดิมอีกแล้ว
หิวน้ำเหรอ
เหมือนเดิมอีกแล้ว
เฮ้ยเซตฉากไว้ปะเนี่ย
เหมือนเดิมประหนึ่งเหมือนเซตมาแต่
ทำไมยุงตัวนั้นมันเก่งเหลือเกินเลย
มันเยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะอันนี้น้อยสุดแล้ว
แต่ว่าก็ไม่เก่งเท่าลี
หนึ่ง
ฉันจะรู้สึกอะไรไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันไปกินข้าว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวทั้งคืน
ทีนี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องใส่มะนาวเพิ่มไง คิดเนี้ยดี
วิตามินซี
วิตามินซีเข้าล่าง
เย้
ความ
ขนลุกเลย
เปลี่ยนป้ายด้วยคุณเรามาเริ่มที่เจแปนนะแล้ววนไปปิ้นกับลีฟนะขอคำนามหนึ่งคำครับ
ลำโพง
ลำ
เฮ้ย
พวกแกเซ็ตไว้ปะเนี่ยโอ้
หรือว่า
มันจะเป็นทีมมันจะของเรา
มันจะเป็นแบบ triple แชมป์อย่างเงี้ย
มันจะ triple แชมป์ปะเนี่ย
แก้วนี้อีกแล้ว
ไม่ออกแล้วเนี่ย
ฆ่าตัวตายซะแล้ว
เออหมดเลยไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
กลับไปคือร้อนในหายแล้ว
ร้อนในวิตามินซีปกป้องปากคุณ
เก่งมาก
เก่งมาก
นี่มันยิ้มเยาะเย้ย
ไม่ ก็เราก็ต้องแบบนี่ไง
มา เรามาเริ่มที่ปินนะคู่เดิมเลยนะ ขอคำนามหนึ่งคำครับ
มาเวล
Iron Man
สำเนียงชัดหนึ่ง สอง หนึ่ง
ยักษ์เขียว
หนึ่ง
นักวิทยาศาสตร์
นักเรียน ผู้ชนะได้แก่ชาลีอีกแล้ว
มันคือทีมของเรามันเป็นบอลของเรา
โอ้โห เพื่อนบ้านดุนะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวนี้ดิ
กินได้เอา เดียว
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เก่งมาก
แล้วมันก็เป็นวันของทีมชั้นหอมอสคิโต้ไน
ผู้ชนะได้แก่ ชาลี โอ้โห ทำไมเพื่อนบ้านเก่งจังเลยอ่ะ
แล้วอ่ะเขาจะได้
อยากเล่นต่อ
บ้านกับบ้าน
เรามาสรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับผม คะแนนก็คือตอนเนี้ย ปุ่นได้3คะแนน แล้วก็ ปิ้นได้3คะแนน ชาลีฟได้6คะแนนครับเพราะว่าเป็นผู้ชนะ3เกมเลย
เย้
ก็ขอบคุณเพื่อนบ้านมากๆเลยนะที่มาร่วมสนุกกันคืนนี้แต่
ค่ะ
ดึกแล้ว ไปนอนไหม
ไล่แล้วไล่แล้ว
สลับแล้วเหมือนกัน
ไม่เคยไล่แต่ว่าแบบเห็นไม่ได้ดื่มน้ำมะนาวเลยก็รู้สึกแบบ
คอมันแห้ง
โอเคยังไงก็ขอบคุณชาลีฟมากเลยแล้วก็ขอบคุณข้าวโอ๊ตมาก
ครับ
ค่
นะ
ครับ
ะไว้เจอกันนะคะ
แต่พวก ได้เลยอย่าลืมชวนนี่สามคนนี้ไป
ไม่ชวนค่ะ
ใจร้ายใจดำจัง
ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวไม่อยากกินเดี๋ยวพอชวนไปชวนกลับไปกินน้ำมะนาวอีก
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็
ค่ะ
ความสนุกของเราเนี่ยยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราจะไปต่อกันที่เกมที่2ของเรากันนะครับ ไปครับ
เกมวาดรูปใบ้คำ พิธีกรจะจับฉลากคำใบ้มาหนึ่งคำและวาดรูปให้แขกรับเชิญทายว่าคำที่พิธีกรได้คือคำว่าอะไร โดยจะให้หมวดหมู่อย่างชัดเจนเพราะจะได้ไม่ยากเกินไป
ทราบกติกาเกม2กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรามาถามแขกรับเชิญของเราหน่อยดีกว่าครับว่า ไหวไหม เรายังไปต่อกันไหวไหม
ไหว
ไหว
ไหว เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับ เลขที่ออก
คือ
หมวดหมู่นี้คือหมวดหมู่อาชีพนะ3 2 1
อะไรวะ กูรู้แค่คน อะไรอะ
คำตอบคือ ใครเป็นคนตอบครู
ครู คุณครู
คุณครูแน่ใจเหรอ
แน่ใจ
ไม่ใช่เปล่าวิทยากรหรือเปล่าเขาใส่แว่นไง คิดดีๆมั่นใจในคำตอบหรือเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจ
ตีไปแล้ว
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ โอ้ย มาแค่เนี้ย
รู้ได้ไง
รู้ได้ไงก่อน
อันนี้น่าจะเป็นมือกำลังชี้สอนอะ
ชี้เหรอ
เฮ้ย
ใช่ปะ
เก่งนะเนี่ยแต่เมื่อกี้จะวาดใส่ไม้เรียวอะดิเมื่อกี้เฮ้ยมาคำตอบแรกก็เก่งซะละ มาเรามา รูปที่2กันดีกว่า
หรือว่าจะต้องเป็นแบบคุณ
เออต้องเป็นแบบคุณเราไปก่อน
หมวดหมู่นี้คือ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ พร้อมนะ
พร้อม
3 2 1
อะไรอ่ะ
เครื่องถ่ายเอกสาร
เครื่องถ่ายเอกสารเป็นคำตอบที่คุณต้องรอก่อนรอให้เขาตอบก่อนวางค้อนวางค้อนเลยวางค้อน เครื่องถ่ายเอกสารเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
มาตอนแรกไม่เห็นเลยตรง
เครื่องปิ้งขนมปัง
เครื่องปิ้งขนมปังเป็นคำที่ ถูกต้องนะครับ
ยังไงอ่ะ
นี่ไงอันนี้เครื่องปิ้งขนมปังอันนี้ขนมปัง
ตอนแรกไม่เห็นตรงที่มันจับอ่ะ
ลืม
ก็เลยคิดว่านั่นคือกระดาษ
นี่เราลืม
นึกว่าถุงมือ
ขนมปังมีความสุขได้ปิ้งตอนแรกแบบถ้ายังไม่ตกก็จะว่านี่ แรงดันนี่โอ้เรารีบมาดิ
ไม่อยากกินน้ำมะนาวแล้วนะ
กันรูปที่3นะตอนนี้คนที่ได้คะแนนมี2คน ทีม ต้องลงมือแล้วนะ อุ้ยหมวดหมู่อาชีพอีกแล้ว อุ้ยอันเนี้ยวาดยากซะด้วยสิ <laughs> เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ลังเลสองอันนะ อะไรวะ
เดี๋ยวนะ
ทำไมใส่กระโปรงอ่ะ
กางเกงกางเกงกางเกงนี่กางเกงกางเกงนี่ รู้แล้วตอบได้เลยนะ
ยัง
ลังเลอ่ะ
กูไม่รู้จะเติมอะไรแล้วเนี่ย ไอ้เป็นคนฟิล์มคำตอบนั่นคือ หมวดหมู่อาชีพนะ ไม่รู้แล้วตีทำไม
วิศวกร
วิศวกรผู้ยิ่งใหญ่ใช่หรือเปล่ามั่นใจไหม
ใช่แน่เลย
นี่ลองดูดีๆมั่นใจนะ
ใช่แน่เลยอะ
คำตอบนั้นคือ ถูกต้องนะครับอุ้ย3 เท่านะเนี่ย อุ้ย หมวดหมู่เครื่องไฟฟ้าอีกแล้วนะ ยากซะด้วยสิมา3 2 1
กระต่ายมันจะมีอะไรคือเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อน
ใครจับก่อน ในเมื่อจับพร้อมกันปล่อยชุบไหมปล่อยชุบเลยดีกว่า
ชุบเอ้ย
เครื่องดูดฝุ่น
เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นคำตอบสุดท้ายป่ะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับอุ้ยเขาขึ้นนำนะเนี่ย เคยดูไอ้นี่เปล่าเครื่องดูดฝุ่นในเทเลทับบี้อ่ะ มันมีลูกตาไง นี่ไงเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยแหม
นำได้ไงอ่ะ
เก่งอ่ะ
รูปที่5อู้ หมวดหมู่สัตว์ อันนี้มาแรกเลยนะเนี่ย3 2 1ไป
ไม่รู้
อะไรอ่ะ
พูดแล้วต้องตอบนะ พูดแล้วต้องตอบนะ
อะไรวะ
คิดดีๆ ว่าได้เนี่ย
ไม่คิดว่ากระต่ายไงแล้วมัน
นี่ออกมาเยอะแล้วนะ คิดดี
ตัวอะไรอ่ะ
ๆไม่รู้ผมไม่ว่าต่อก็เขายังไม่ตอบอะ
เดาไปก่อน
เดาไปก่อน
ช้าง
ผิดนะครับ
งู
งูเป็น ไม่รู้ถือว่าตอบแล้วถือว่าตอบแล้วเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ ผมว่าต่อนะ
โลมา
โลมาเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
งูมีขา
เนี่ยไม่รอวาดให้เสร็จก่อนโอ้ โลมานี่หน้าตาแบบ
แล้วคือปิ๊บอกขาคือขา
ทะเลน โลมาก็ใช้ขาในการว่ายน้ำไงใช้ขาว่ายน้ำอันนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วนะ จะตอบกันได้ไหมนะ อุ้ย เหมือนเตรียมกันมาหมวดสัตว์อีกแล้ว3 2 1
หนู
หนูเป็นคำตอบที่ ผิดนะครับโอ้โหเราอย่าเพิ่งรีบดิเราดูไปก่อนเราดูไปก่อน ให้ปินครับ
เขาไม่ได้คะแนนเขาได้กินน้ำมะนาวแล้วปิน
ไม่รู้ผม ไม่รู้ผมให้ติดปินตอบ
สิงโตค่ะ
สิงโตเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ มาเรามาสรุปคะแนนกันหน่อยดีกว่านะครับผมทั้ง3คนตอนนี้คะแนนคนที่นำอยู่ก็คือ ฟีนนั่นเองตามมาด้วยปิ้นและปุ่นนะแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เขาสองคนเขาลอยลำไง คุณเนี่ยแหละน่าเป็นห่วงคุณ
เฮ้ยอย่างนั้น
อุ้ย
ถามแน่
เฮ้ยเต็มแก้วเลยเหรอ
โอ้ ผมเกี่ยวอะไรอ่ะ โอ้โห
ต้องหมดใช่ปะ
ไหวไหมไม่ไหวครึ่งนึงเดี๋ยว
พิธีกรช่วยเหรอ
ให้เพื่อนข้างบ้านมาช่วยก็ได้
เพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้าน
เสื้อเขียวอ่ะเพื่อนข้างบ้าน
เพื่อนข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านว่างหรือเปล่าลองตะโกนดิเขานอนหรือยังเขาหลับหรือเปล่า
เอ้ยฉันไปเรียกเพื่อนข้างบ้านเข้ามา
โอ้โห
เปรี้ยวแทนอ่ะ
เชื่อคนคิดเกมนี่ใจไม้ใช่ไส้ระกรรมอยู่เนี่ย ไหวปะไม่ไหวโอเคไม่เป็นไรมาผม
กูจะกิน
เพื่อนข้างบ้านเอาไหม ขอบคุณเพื่อนบ้านมากเลยนะแหม พวกแกนี่ รักกันจริงนะเนี่ยแหม กองพบครับ ไปขอบคุณซะหน่อยสิขอบคุณซะหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยหวานกันเชียวเป็นไง คืนนี้ เปรี้ยวปากกันไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
คืนนี้ไม่ได้นอนแน่เลยอะ
คืนนี้ไม่ได้นอนเลยนะ
วิ่งเข้าออก
มีเข้าห้องน้ำรัวๆนี่ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวยังไงเราแบบว่าเข้าสลีป
ใช่
จะได้เข้าห้องน้ำกันอย่างสะดวก เดี๋ยวเราไปช่วงหน้าสรุปคะแนนกันเลยดีกว่าครับผม ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเกมทั้ง2เกมที่แสนสนุกเลยนะ โดยเราจะมาสรุปคะแนนกันนะครับผมนั่นก็คือ ปิ้นเป็นผู้ชนะในเกมนี้ได้ไป5คะแนน ส่วนที่2สุดเฟี้ยวของเราก็คือเจแปนนะครับผมได้ไปทั้งหมด4คะแนนแล้วท้ายสุดก็ฟิล์มแต่ได้ไปตั้ง3คะแนนนะนี่เขาก็ไม่ธรรมดา
เก่งนะเก่งนะ
ถามความรู้สึกแต่ละคนหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงเข็ดฟันไหม
มาก
มาก เปรี้ยวมาก
แค่เห็นแบบรู้สึกทรมานจิตทรมานใจแทนแล้วเราควรจะไปทำอะไรกับโปรดิวเซอร์หน่อยไหม
เออให้กินสองแก้วไปเลย
บ้าบอ
สองแก้วใหญ่ๆ
เราไปโกรธแค้นกันก็ไม่ได้แต่เดี๋ยวมีแก้วอยู่ตรงนู้นเราไปเทได้นะ <laughs> แต่ยังไงก็วันนี้เวลาลงแล้วนะครับผมก็ขอบคุณปิ้นขอบคุณฟิล์มขอบคุณปุ่นมากเลยนะที่มาร่วมสนุกกันรายการนี้ ก็หวังว่าครั้งหน้า
จะไม่มาแล้ว
จะมาเปรี้ยวปากกันใหม่แต่ก่อนจากลาแต่ละคนทิ้ง IG เอาไว้หน่อยดีว่าใคร IG อะไรบ้างนี่เผื่อแบบ
หนูไม่อยากจะให้นะ
คุณผู้ดูเนี่ยเห็นแล้วแบบอยากจะไปตามแซบเปรี้ยวปากซื้อมะนาวให้สักหน่อย
ค่ะ PPOONNNN_
แต่ว่ามีแฟนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแกกันซีนเนี่ย
ไม่ดูชื่อเรายาวอ่ะ
แกกันซีนเกิน ต่อไปฟิล์มเลย
PCYP_FILM โสดค่ะ
โอ้โหโปรโมทขั้นสุด
CALLMEMUNNYSS คอมีมันนี่เป็นเซตค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณนะขอบคุณที่มาเปรี้ยวปากกันนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนคุณผู้ดูมากๆเลยนะครับที่คอยติดตามกันมาวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วขอบคุณจริงๆนะครับบ๊ายบาย
อันนั้นให้พิธีกรแทน
บ๊ายบาย